สวัสดีครับท่านผู้ปกครองที่เคารพทุกท่านครับ สวัสดีคุณครูทุกท่านตลอดจนถึงนักเรียนทุกคนครับ วันนี้เป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่ง ประจำปีการศึกษาของโรงเรียนมูลนิธิสหมิตรศึกษา ที่ได้จัดกิจกรรม สรุป ความก้าวหน้า สรุปคุณภาพของการศึกษาของบุตรหลานของผู้ปกครองที่ส่งบุตรหลานเข้าเรียน ในระดับชั้นอนุบาล ซึ่งพวก นักเรียนทั้งหลายลูกหลานของท่าน ได้ สำเร็จอนุบาลปีที่สาม ในปีการศึกษานี้ โรงเรียน พร้อมด้วยคณะครูผู้ปกครอง ต่างก็ชื่นชมยินดี เป็นอย่างยิ่งที่ลูกหลานของท่าน ลูกศิษย์ของโรงเรียนนี้ ได้ประสบความสำเร็จในความก้าวหน้าขึ้นระดับหนึ่ง ที่จะไปเรียนต่อในระดับที่สูงขึ้นคือระดับประถมปีที่หนึ่ง โรงเรียนให้ความสำคัญ โรงเรียนให้ความรัก โรงเรียนให้ความอบอุ่น โรงเรียนให้ความเอาใจใส่ ดูแล
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ ดิฉันนางสาวพรธิดาพรหมณะ ในนามผู้บริหารคณะครู นักเรียนและผู้ปกครอง โรงเรียนมูลนิธิสหมิตรศึกษา ขอกราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูง ที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีมอบวุฒิบัตรบัณฑิตน้อย แก่นักเรียนที่สำเร็จการศึกษาในระดับชั้นประถมวัยในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด วัตถุประสงค์ในการจัดงานครั้งนี้ มีดังต่อไปนี้ หนึ่ง เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมให้กับนักเรียนที่จะเข้ารับการศึกษาในระดับชั้นที่สูงต่อไป สอง เพื่อให้นักเรียนเกิดความภาคภูมิใจ ที่จบการศึกษาในระดับชั้นประถมวัยจากโรงเรียนมูลนิธิสหมิตรศึกษา สาม เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับนักเรียนที่จะมุ่งมั่นในการศึกษาต่อในระดับชั้นที่สูงขึ้นต่อไป ในการจัดงานครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนจากคณะผู้บริหารคณะครูและผู้ปกครองนักเรียนเป็นอย่างดี บัดนี้ได้เวลาเป็นสมควรแล้ว ดิฉันขอกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธี ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์สุชาติวิสุทธิพันธ์ ได้กล่าวให้โอวาทและกล่าว และมอบวุฒิบัตรให้นักเรียนในปีการศึกษา สองห้าห้าเจ็ด ต่อไปขอกราบเรียนเชิญค่ะ
หนังค่ะคนสวยค่ะไปไหนอีกนั่งก่อนลูกหนังอะดีหนู
รายชื่อบัณฑิตน้อยนะคะ ที่สำเร็จการศึกษาในระดับชั้นประถมศึกษา ในระดับชั้นอนุบาลสามปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ดังรายนามต่อไปนี้ หนึ่ง เด็กหญิงกนกวรรณดุลศักดิ์
เลยเขารับแล้ว นั่งเลยค่ะลูกนั่งเลย
สองเด็กชายกสิดิตลิ่มธัญลักษณ์ สามเด็กหญิงโซฟีดาสตามัน สี่เด็กชายกิรณัฐเภาเสน ห้าเด็กชายอจิรศักดิ์อนุพังธ์ หกเด็กชายจิรเดชรักหวาน เจ็ดเด็กชายทิติพัฒน์แซ่กวง แปดเด็กชายณัฐวุฒิคงบุญแก้ว เก้าเด็กชายธนพลแก้วเมืองดำรง สิบเด็กหญิงทิติการไกรเดช สิบเอ็ดเด็กชายทีมากรศรีสุวะ สิบสองเด็กชายธรรมราชหนูวง เด็กชายธีรพงษ์เพชรสิทธิ์ เด็กชายพีรพลธนนารี
โคแดงโคแดง
เด็กชายภาคภูมิวังสกุล เด็กชายภูวสิทธิ์ชัยรัตน์ เด็กหญิงมณภาสิงหพงศ์ เด็กหญิงมะปริงสิทธิศรีจันทร์ เด็กชายนโมจันทรา เด็กหญิงวรรณิสาสันสถาน เด็กหญิงวลัยขวัญเสนหาด เด็กหญิงวาริสารับใจทอง เด็กชายสามธิกรกุลเหล็บ เด็กหญิงสิริพรอิสลาม เด็กชายสักกรินคงศรี เด็กชายสหพัฒน์วรินทรเวช เด็กหญิงสายรุ้งจันเมธา เด็กหญิงสุธาวีเพชรประพันธ์ เด็กชายสุทธิชัยทรงนาสืบ และเด็กหญิงอัมพิกาบางกระโทก ขอกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธีกล่าวให้โอวาทแก่บัณฑิตน้อยค่ะ
รู้สึกเป็นเกียรตินะครับ ที่ได้มาเป็นประธานวันนี้ นี่คืออนุชนของชาติ ที่มีคุณสมบัติ ที่ดีต่อไปในอนาคตขณะนี้นั้น บัณฑิตน้อยนั้นจบ ชั้นจากชั้นอนุบาลไปแล้ว ปีหน้าก็จะเข้าปหนึ่งนะครับ คิดว่านะคิดว่าและก็หวังว่านะ บัณฑิตเหล่านี้จะเป็นเด็กที่ดีในอนาคตข้างหน้า นะครับ และหวังอย่างยิ่งว่าผู้ปกครอง ให้ความไว้วางใจกับโรงเรียนมูลนิธิสหมิตรศึกษานะครับเรายินดีที่จะอบรม สั่งสอนลูกหลานของท่านให้เป็นเด็กดีในอนาคตนะครับและก็ขอกราบขอบคุณท่านผู้ปกครองทั้งหลายที่มานะครับ ในวันนี้ ทำให้ครูทั้งครูทุกคนแล้วก็ ครูทุกคนเนี่ยมีความภาคภูมิใจนะครับที่ท่านลูกหลานมานะครับและก็มาให้เกียรติแก่ลูกหลานของท่าน และขอให้ลูกหลานของท่านนั้น เป็นเด็กดีในอนาคตนะครับ ครับขอบคุณมากครับ
ท่านผู้ปกครองนะครับที่เห็นความสำคัญนะครับของลูกหลานของท่านนะครับที่ได้ให้เกียรติเป็นขวัญกำลังใจให้กับลูกหลานของท่านนะครับครับก็ขอฝากนะครับว่าทางโรงเรียนนะครับเดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะร่วมกันถ่ายรูปอีกนะครับอาจารย์วรรณานะครับ ถ่ายรูปกลุ่มผู้ปกครองนะครับแล้วก็ ให้อาจารย์ประจำชั้นนะครับเดี๋ยวอย่าเพิ่งรีบกลับครับผู้ปกครองครับเดี๋ยวเรามีอาหารเลี้ยงนะครับเดี๋ยวร่วมถ่ายรูปก่อนนะครับถ่ายรูปผู้ปกครองนะครับ ทุกทุกท่านนะครับ เดี๋ยวอาจารย์ประวิตรยังไม่ไม่เดี๋ยวสัมภาษณ์ผู้ปกครองครับสองสามคนนะครับ รู้สึกเป็นไงบ้างครับวันนี้
ภูมิใจครับ
รู้จักรู้สึกภูมิใจนะครับเดี๋ยวขอน้องนะครับน้องวันนี้ที่มาเรียนที่โรงเรียนนะครับ เอ่อ รู้สึกว่าทางโรงเรียน เอ่อได้รับบริการอะไรบ้างที่ถูกใจเอาเลยน้องช่วยดี ได้เดินว่าทางนี้ก็ได้ครับ เออเอาไว้ทางนี้ ครับบอกว่ารู้สึกภูมิใจมากนะครับ แต่ทางนี้ทางนี้บ้างครับ ไม่เป็น เดี๋ยวเดี๋ยวทางนี้ดีกว่าครับอาจารย์ประวิตรเดี๋ยว เอาผู้ปกครองทางนี้ครับเดี๋ยวขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ รู้สึกเป็นไงบ้างครับวันนี้ที่ได้รับพาลูกพาหลานมารับวุฒิบัตรในวันนี้กับทางโรงเรียนครับขอได้ก็คิดมีอะไรก็พูดคุยกับ เอาเลยเชิญน้อง
เดี๋ยวขอโทษนะครับขออภัย บางนะครับบางวิโรจน์นะครับมาพบผมที่โรงอาหารด้วยนะครับนะขอบคุณครับ
ครับน้องก็บอกว่าส่งลูกส่งหลานมาเรียนที่นี้นะครับอยากให้ผู้ปกครองนะครับมาเรียนที่โรงเรียนนี้เยอะๆนะครับก็ขอขอบคุณมากนะครับ ในช่วงนี้ก็ถ่ายรูปนะครับถ่ายรูปกับท่านประธานนะครับท่านผู้ช่วยศาสตรา
นะ แล้วก็เดี๋ยวจะหามโต๊ะสองตัวนั้นออกมานะให้ผู้ปกครองแล้วก็บัณฑิตน้อย รับประทานอาหารนะครับ ผู้ปกครองครับเชิญเลยครับผู้ปกครองเดี๋ยวคือนักเรียนที่อายุสามขวบ จนถึงอนุบาลสามนะครับให้หมดทุกคนเหมือนทุกๆปีนะครับ นะเพื่อได้ ให้ท่านผู้ปกครองเอาไปซื้อรองเท้านะครับนะเพราะโรงเรียนจะแจกรองเท้าก็ไม่ได้นะขนาดไซส์ไม่เท่ากันเพราะท่านผู้ปกครองก็นำไปซื้อเองนะครับ และสำหรับชั้นม หนึ่ง นะครับที่จะเรียนต่อ นะครับ เผื่อผู้ปกครองมีบุตรหลานที่บ้านใกล้ๆเรือนเคียง ก็โรงเรียนก็รับสมัคร ก็กินนะครับ เดี๋ยวน้ำนะครับคุณโกครับที่ว่างอาจารย์ครับก็มาบริการนะครับ กินได้อิ่มนะครับกินได้อิ่มพูดไหมครับ จะพบกับผู้ปกครองบ้างไหม ไม่ต้องก็ฟังเพลงนะครับฟังเพลง เบาๆนะครับรับประทานอาหารกดเฟซกดไลน์กดอะไรก็แล้วแต่นะครับก็จะรู้ทันทีว่าวันนี้ทำอะไรที่ไหนนะครับ